มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม ก็ คลิปนี้นะครับก็จะเดินทางแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงแลงนะครับ5 โมงแลงละเลิกงานแล้วครับไม่นั่น นะครับ ก็รถก็เข้ามาตั้งแต่ตอนเที่ยงครับรถดำนะครับ ฝนตกแล่นบ่ได้ครับ ตอนนี้ก็อุ่นเครื่องแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วกำลังจะออกเดินทางกินข้าวหอกันแล้วครับ ล้างแล้วก็ไม่วะล่ะท่านผู้ชม ล้างแล้วก็ใหม่อยู่นะครับ ล้างไว้ดีๆเขาเจ้ามาเอา <laughs> นี่ครับ จระบีอัดเรียบร้อยนะครับ คือล้างไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าผมใจว่ามันต้องเปลี่ยนใส่ผลนี่เขา พวกมันนี่ ยังเต็มอยู่เขา ครับ จระบีถ้าลืมซื้อจระบีอันตาแขมานะครับ นี่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่อง ให้ฟัง จะเล่าเรื่องรถให้ฟัง นะครับ ก็คือนี่อันนี้ผมอัด จระบีเมื่อวาน แต่ว่ามันเปียดออก นี่ครับ อัดหมดทั้งเผา นะครับตัวเผาด้วย จะเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังนะครับก็คือ มื้อนี้เพิ่นกลับมานะครับโอ้ เละพี่น้องงานไปใส่บ่ได้ คือเขาเจ้ามาเบิ้งรถนะครับมาดูรถ ว่าสิซื้อว่าซั่น ดูหมดแล้วครับยกหัวขึ้นนะครับใส่ล็อกไว้แล้วยกล้อ ยกหัวขึ้นแล้วก็เบิ้งเครื่องเบิ้งท้ายเอา มูนี่นี่ครับ ตัวสติกเกอร์เนี่ยที่เขาดู ซื้อรถอะรถเปลี่ยนหัวหรือไม่เปลี่ยนหัว นะครับแล้วก็ขึ้นหน้ารถไปดูอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่อยู่นะตอนกลางวันแต่เมื่อตอนกลางคืนผมอยู่ ทั้งหมวกว่าท่านได้ลังอะ แดงกินรู้ไหม เอาเลยครับผมกินเช้าว่างั้น นี่ครับ กำลังคุยราคากันอยู่ เมื่อคืนก็มานี่แหละครับ มาจอดอยู่นี่แล้วก็ ยามมื้อเวียนเพิ่นกลับมาอีกเจ้บ่นก มาสองเที่ยวสามเที่ยวพุ่น จริงไหนท่านผู้ชม คือเขาบอกว่าน่าจะได้กันว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นมักอยู่แล้วเพิ่นเบิ่งอ่ะ มักอยู่ว่าซั่น
ให้คนแก่เขาขายจากล้านล่ะ
ผมบ่จักน้ำเพิ่นครับเพิ่นบ่บอกราคามา
ได้ยินแต่ว่าสิ ต่อเขาจะเก้าแสน
อย่างนี้วางนั่นแหละ 900,000ก็พอซื้อแล้วเนาะ นี่แหละครับ
เพิ่นว่า คนนั้น คนรักษารถคนขับรถคือรักษารถได้ดีแต่ว่าซั่น ท่านไม่ว่ารักษาดีจังได๋ล่างเหลี่ยมมองๆเอามาเจ้า
<laughs> ล่างเบิดน้ำ300วันนี่ไหม
เพิ่นก็เปิดทั้งหน้าทั้งหลังเบิ่งเบิด
เรื่องเบิ้งเบิดเรื่องข้างในกับเบิ้งเดี๋ยวให้ดูข้างในครับ ฟังเสียงเครื่องรถมันนิ่มว่ะ ดูครับ ผมมีหรอกครับมองแมงแมง <laughs> เอาแต่ว่าตัวนี้ น่าจะมีปัญหาอีกแล้ว อย่างล้มหัวจะอีก เสียงล้มหัวใส่ผู้ท่านผู้ชม แม่เพิ่นนี่ขายแล้วล่ะย่ายเฮ็ดจะ ข้างไรต่อไปสอบมารถ <laughs> มาดูข้างหน้าครับมาดูฝั่งนี้บ้าง ลมมันรั่วนะครับเนี่ยผมเพิ่งจะได้กินครับ ไม่วะ ไม่วะครับ <laughs> แต่จะมีเก่าเนี่ยเนาะมันก็รถเก่าแล้ว ทำความสะอาดให้อย่างเดียว เดี๋ยวผมวางเลยมันขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาแล้วมาซอก พอท่านโดนมาเหลี่ยมรถคือยังท่านทั้งที่แสดงว่าเพิ่นซอก ตัวนี้ของผม แสดงว่าเพิ่นซอก ในนี่ นะครับ ขึ้นมาซอก อ๋อเข้าใจแล้ว ตัวนี้ดึงไม่แน่น มีปัญหาที่เบรกมือครับ แต่กับบ่ได้ซ่อมนะครับคือมัน เขาหูจักอยู่เนาะผมหูจักอยู่ว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะ แต่เลยไม่ใช่ว่าซ่อมนะครับ คือ ยังไม่ซ่อม ผมรู้อยู่ถ้าไปแก้ไขตัวเบรกมือตัวเนี้ย รับรองมันจะลามแน่นอนเพราะว่าผมเคยเห็นขั้นเบอร์หาแล้ว <laughs> ผมเคยซ่อมคันเบอร์5แล้ว คันเบอร์5ผมซ่อมแล้วมีปัญหาอะไรแก้ไม่หายด้วย นะครับเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชม ถามว่าเสียดายไหมถ้าขายไป ผมบอกเลยผมโคตรเสียดายเลยนะ คือว่าซื้อเอาอะดิโอ้ยมันกับบนคันละบาทเนาะ <laughs> มันก็แพงเลยนะครับ จากที่ผมวางเลยตอนนี้ก็จะ น่าจะมีข่าวก็คือไปลงของเที่ยวนี้แหละ ไปลงของกลับมานี่น่าจะรู้เรื่อง นะครับ ว่าดีได้กันบ่นะครับเดี๋ยวผมแจ้งข่าวให้ทราบครับ คือตอนนี้ยังไม่รู้เรื่อง เพิ่นไปเบิ้งหางอยู่โรงแป้งก็ไปนะครับไปดูหาง อยู่นู่นนะครับแล้วก็มาดู หัวอยู่นี่ เงียบบ่เสียงเครื่อง เงียบบ่ครับ เงียบกิ๊บ ถ้าเพื่อนที่ขายก็ขายเท่านี้บ่เป็นรถเฮาเนาะ บ่เป็นรถเจ้าของก็ห้ามบ่ได้แล้วนะครับ อยากเสียดายก็ซื้อเอาแต่ละที เพราะมันคันละบาทเนาะ ก็ผมบอกแล้วนะครับ ถ้าขายก็คือสเกิร์ตคือของผม แล้วก็เบาะข้างในแล้วก็ บังฝุ่นก็ผมซื้อใส่เองนะ แต่ผมจะบ่ถอดดอกเพราะมันจีขี้ลายพด บังฝุ่นจะเอาไว้นะครับสเกิร์ตเบาะแล้วก็ไฟตาซีนอนก็คือของผม นะครับ จะถอดออกไฟทั้งเทิงน้ำ แต่มันบ่ถอดดอกมันเบิดหลอดแล้วจะเอาไว้นี่แหละ นี่นะครับ ซื้อใส่หลายอย่างนะครับ แล้วก็ไฟตัวนี้ด้วยไฟถอย นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันบนรถครับไปกันเลยครับผม <laughs> รถดำยกกันนี่ขึ้นครับท่านผู้ชม หักเลยวะไม่ไหม
หักเลย
เฝ้าไฟก่อนจังไรพ่อมาก่อน ได้ถือให้ นี่ครับ
ไม่หักจริงๆเลย
หักเลยครับมันเปื้อนแล้ว
คอยว่าอยู่เจ้ายกผู้สิโยกหักยกเมีย
มันเปื้อนแล้ว
พอก็
เวลาอยู่ห้อง
ได้ยินแต่เสียงว่ะ
ได้ก็ยาอะไรพอกันนั่งกินแต่โจย
นี่แหละมันถึกเนี่ยถึกตัวนี้แหละ
ยาอะไรก็ยืนยาอะไรถ้าได้เห็นนี่
ได้ยินแต่เสียงเหรอโมแมนผมปิดแอร์ผมนึกว่าผมปิดสวิตช์ไอ้ สวิตช์ดำ ผมว่าผมปิดสวิตช์ดำมาเนี่ยผมเลยปล่อยขาดเลย ปล่อยขาดหรอมันก็วืดเลยตัวเผื่อได้ยินแต่เสียงแก้แก้แก้ว่ะ เห็นหนังว่าถึกเลยแล้วมันขึ้นแล้ว
ศูนย์คนที่ได้ขายรถ คนที่ไม่รถ
<laughs> โอ้ได้ศูนย์ดอกมันบ่เห็นรถเฮาเนาะจะวางไหนเนาะ เอาให้มันจบคลิปรถพี่น้องนะครับ ให้มันจบคลิปเลยนะครับอีก ไม่กี่นาที นะครับให้มันเต็มคลิปเลยคลิปต่อไปก็เดี๋ยวเจอกันบนรถครับ นะครับ ไปเรียนดินก็ได้13เที่ยวเที่ยงก่อนฝนตกก่อน ไปเรียน รถดำก็ได้ อันเผลอแล้วเผลอแป๊บเดียวอ่ะ อันนี้ก็เป็นลูกลังนะครับมันติดมา เล่นงัดลงเส้นนี่เลย น้ำขีดก็เป็นก้อนหิน
มีแต่ฝักใหญ่ๆ ตอนนี้จานมีแต่ฝักน้อยๆ
นะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันบนรถครับคลิปนี้ก็ มาเล่าให้ฟังแบบย่อๆก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน บนรถอาจจะละเอียดกว่านี้นะครับในคลิปต่อไป ฝนมันตกครับที่จริงผมเข้ามาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับ วันนี้ฝนมันตกผมเลยบ่เรียนผม นั่งรถมาใหม่ๆเนาะอย่าให้ไปไว้เลยเถินแต่นี้ เลยบ่กล้าเรียน จังกันให้ฝนเซาถนนแห้งซะก่อน นะครับถึงจะไป วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันบนถนนมิตรภาพนะครับ ท่านผู้ชม ที่เปลี่ยนใหม่ก็มีตัวนี้นะที่ก็เสียแต่ไม่เสีย บอกเลย ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะหม้อต้มตัวนี้ นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง